ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรู้เขารู้เรา ถ้าเราจะนิยามความสวยความหล่อของแต่ละคน นั้นย่อมแตกต่างกันไป แต่ละคนก็มีบุคลิกหน้าตา ที่สวยหล่อในแบบของตนเอง และสำหรับวันนี้นะครับ แอดจะขอพาเพื่อนๆ ไปร่วมแสดงความยินดีกับสาวน้อยชาวไทย ที่ไปโด่งดังที่แดนกิมจิเกาหลีใต้ นั่นคือลิซ่า ลลิษา มโนบาล กับตำแหน่งคนที่สวยที่สุดในเอเชียปี สองพันยี่สิบ Tcc Asia ได้ประกาศอันดับ หนึ่งร้อย อันดับคนดังที่มีใบหน้าสวยที่สุดในเอเชีย ประจำปี สองพันยี่สิบ โดยสาวไทยอย่างลิซ่า ลลิษา มโนบาล หนึ่งในสมาชิกวง blackpink ก็สามารถคว้าอันดับหนึ่งได้สำเร็จ นอกจากนี้ นอกจากลิซ่าที่สามารถคว้าอันดับหนึ่งได้แล้ว และก็ยังมีสาวไทยที่ติดอันดับมาหลายคนด้วยกัน อย่างเช่น อันดับที่ สิบสี่ สาวเนเน่ พรณพันธ์ พรเพ็ญพิพัฒน์ หรือเจิ้งไหนซิน ในชื่อจีน อันดับที่ สี่สิบสี่ มินนี่ นิชา ยนตรักษ์ หรือมินนี่ หนึ่งในสมาชิกวง G Idol อันดับที่ หกสิบแปด บีน้ำทิพย์ อันดับที่ เจ็ดสิบหก ออมสุชา มานะยิ่ง อันดับที่ แปดสิบห้า เบลล่า รานี และอันดับที่ หนึ่งร้อย ใบเฟิร์น พิมชนก และหลังจากผลประกาศออกมาว่า ลิซ่า สาวไทยของเรา สามารถคว้าตำแหน่งบุคคลที่สวยที่สุดในเอเชียได้สำเร็จ ชาวโลกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับตำแหน่งนี้ของลิซ่า เราลองไปฟังกันเลยครับ มาที่คอมเมนต์แรกนะครับ คนนี้เขากล่าวว่า ลิซ่า ฉันภูมิใจมาก ลูกสาวคนสวยของฉัน ฉันยินดีด้วย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขอแสดงความยินดีกับลิซ่า คุณสมควรได้รับมันอย่างที่สุด คุณสวยมาก คอมเมนต์ที่สามนะครับ อย่าได้ทำการโหวตในปีหน้า เพราะมันก็คงเปล่าประโยชน์ เว็บไซต์นี้มีความลำเอียงอย่างเห็นได้ชัด คอมเมนต์ที่สี่ Oh my god Beauty ทั้งภายนอกและภายใน ลิซ่า ลลิษา มโนบาล คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ความคิดเห็นในทางลบมากมายในฝั่งของผู้หญิง แต่ผู้ชายเต็มไปด้วยความคิดเห็นด้วยความรัก ผู้หญิงมีอะไรผิดเหรอ ฉันไม่โอเค กับบางความคิดเห็น คอมเมนต์ที่หกนะครับ ทุกคนต้องรู้เรื่องนี้ ลิซ่ามีคนชอบ และมีคนแสดงความเห็นมากที่สุดในบัญชีนี้ เธอคือหมายเลขหนึ่ง ดังนั้น โปรดยอมรับความจริง และฉันก็ไม่ได้เกลียดคนอื่นเช่นกัน คอมเมนต์ที่เจ็ดนะครับ ภูมิใจในตัวลิซ่า เธอสวยที่สุด และมีความสามารถที่สุด ลิซ่าเก่งที่สุด ขอแสดงความยินดีกับราชินีของเรา คอมเมนต์ที่แปดนะครับ ลิซ่าชนะ ก็เหมือนตำแหน่งราชินีที่เธอเป็น และนอกจากนี้ มุนบิยอนยังดูสวยมากในรูปนั้น แรปเปอร์สองคนที่ฉันชอบ สำหรับการชนะในครั้งนี้ สำหรับมุนบิยอนนะครับ เป็นที่รู้จักกันดีในนามของแรปเปอร์ นักร้อง นักแต่งเพลง นักเต้น และเป็นนักแสดงชาวเกาหลีใต้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดแอดอ่านชื่อผิดไปก็ขออภัยแฟนคลับด้วยนะครับ คอมเมนต์ที่เก้า เธอสมควรชนะ เธอคือผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก คอมเมนต์ที่สิบ เมื่อสมาชิกวง blackpink ทั้งหมด ติดอันดับท็อปสิบ มันคือภาพที่ดีที่สุดใน K-ป๊อป เลยก็ว่าได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขากล่าวว่า ว้าว ขอแสดงความยินดีกับควีนลิซ่า คุณคู่ควรกับตำแหน่งนี้ เราภูมิใจในตัวคุณมากจริงๆ จากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ที่สิบสองนะครับ Tcc คราวหน้าก็ไม่จำเป็นต้องเปิดโหวต เพราะคะแนนโหวตไม่สามารถชนะใจคนของคุณได้ คอมเมนต์ที่สิบสาม หวังอี้เหรินของ Everglow ที่สวยที่สุดอยู่ที่ไหน และนายอน แห่ง Twice ล่ะ พวกเขาไม่ได้อยู่ในท็อปสิบด้วยซ้ำไป นี่คือความไม่ยุติธรรม คอมเมนต์ที่สิบสี่ ขอแสดงความยินดีกับราชินีลิซ่า เราภูมิใจในตัวคุณมากที่สุดที่รัก เราจะรักคุณตลอดไป คอมเมนต์ที่สิบห้านะครับ ถ้าฉันเป็นลิซ่า ฉันคงต้องอาย ถ้าฉันได้รับรางวัลนี้ เพียงแค่การเสริมจมูกและริมฝีปาก ที่ได้รับการผ่าตัดพลาสติกมา ก็สามารถทำให้เธอได้รับรางวัลนี้แล้ว คอมเมนต์ที่สิบหกนะครับ ทำไมโรเซ่ เธอถึงอยู่อันดับที่แปด จำนวนไลค์ และจำนวนคอมเมนต์ในโพสต์ของเธอ มากกว่าเซนเตอร์บางคนก่อนหน้านี้เสียอีก ฉันไม่เข้าใจ คอมเมนต์ต่อมานะครับ หากคุณไม่มีอคติมากจนเกินไป ตำแหน่งนี้ มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ยุติธรรม เพราะนี่เป็นวิธีที่เปิดโหวตสำหรับผู้หญิงที่สวยและนิยมที่สุดในโลก คอมเมนต์ที่ สิบแปด Best Girl Lisa มโนบาล สวยทั้งภายนอกและภายใน และนี่คือวิธีวางตัวของเธอ เธอมีความใจดีมาก ถ่อมตัว มีความสามารถหลายอย่าง บุคลิกภาพที่ดี ดังนั้นลิซ่า เธอสมควรจะได้รับมัน คอมเมนต์ที่ สิบเก้า ขอแสดงความยินดีกับราชินีมุมบยอนของฉัน เธอสวยมาก ขอแสดงความยินดีกับผู้หญิงที่สวยที่สุดทุกๆคนด้วยเช่นกัน คอมเมนต์ที่ ยี่สิบ นะครับ ลิซ่า คู่ควรกับตำแหน่งนี้ เธอคือความลงตัวระหว่างเอเชียกับตะวันตก เธอสวยที่สุด ราชินีของฉัน คอมเมนต์ต่อมานะครับ คอมเมนต์ที่ ยี่สิบเอ็ด คนนี้เขากล่าวว่า โรเซ่ ดอกไม้ของเรา เธอสวยงามเหมือนชื่อของเธอ และยิ่งไปกว่านั้น เสียงของเธอก็สวยงามเกินบรรยาย รักคุณ โรเซ่ปาร์ค คอมเมนต์ที่ ยี่สิบสอง การจัดอันดับนี้ ควรขึ้นอยู่กับความสวยที่แท้จริง ไม่ใช่คนที่คุณชอบมากที่สุด คอมเมนต์ที่ ยี่สิบสาม ไอรีน ยังคงเป็นราชินีของฉันตลอดไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอก็ยังคงเป็นราชินีของฉันอย่างไม่ต้องสงสัย ไอรีน หรือชื่ออีกชื่อหนึ่งคือเพจูยอน เป็นนักร้องชาวเกาหลีใต้ รู้จักกันในฐานะสมาชิกของเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีใต้นะครับ ชื่อวงอะไรแอดไม่แน่ใจนะครับ คอมเมนต์ที่ ยี่สิบสี่ ลิซ่า ได้รับการจัดอันดับให้เป็นที่หนึ่ง เนื่องจากความนิยมของเธอ มันน่าขำ จริงๆแล้ว มันควรที่จะเป็นจีซูมากกว่า ซึ่งเป็นราชินีของเรา และเธอเป็นคนที่สวยที่สุด และมาถึงคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ คนนี้เขากล่าวว่า นี่ไม่ใช่บุคคลที่สวยงามที่สุด แต่เป็นบุคคลที่นิยมมากที่สุดต่างหาก ได้โปรดเป็นชื่อการโหวตนี้ ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับคอมเมนต์ที่เกี่ยวกับตำแหน่งผู้หญิงที่สวยที่สุดในเอเชีย ประจำปี สองพันยี่สิบ ที่สาวลิซ่า สามารถคว้ารางวัลนี้ไปได้ ก่อนจบคลิป ผมฝากคำถามให้เพื่อนๆ ช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับว่า และเพื่อนๆล่ะครับ ดาราหรือคนดังคนไหน ที่เพื่อนๆคิดว่าสวยที่สุดในสายตาของเพื่อนๆ จากระดับโลก ระดับเอเชีย หรือในไทยก็ได้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ผมจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ผมฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญนะครับ ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสาร และคอมเมนต์ที่น่าสนใจ มาฝากเพื่อนๆในครั้งต่อๆไป สุดท้าย หากมีอะไรที่ผิดพลาดหรือล่วงเกิน บุคคลใดบุคคลหนึ่งในคลิปนี้ ผมก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะฟังเพื่อความบันเทิง สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ